เออดูพี่งาม พี่งามเล่นเหมือนตัวเองตัวเล็กๆเลยเนาะ ไอ้ นี่ขนาดใส่ปลอกขานะยังเล่นขนาดนี้ ถ้าไม่ใส่ปลอกขาจะเล่นขนาดไหนเนี่ย โอ้โหดูหน้า ดูไม่ได้เลยแต่ละคน เอ้ยเอ้ย เออ เออ โอ้ยพี่งามโดนเตะตาเจ็บไหมนั่น ฮะ โอ้ยงามตาขอโทษพี่งามเลยนะ ถูกตาพี่งามเลยเมื่อกี้อะลูก เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ ความสุขของอ่าสองงามนะคะเออสามงามสี่แม่ด้วยเอ้ยอ๋ออ๋อเฮ้ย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 ไปแล้ว ตอนนี้มีคนลง โบแทนหนูแล้วอะ ถอยถอย ถอยจะขึ้นมาทำไมถอย อ้วนใครลงโบแทนแล้วนั่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้ว ขอเล่นด้วยหน่อยเนาะ อยากลงด้วยไง อ้วนบอกว่าพ่อได้อะไรอ่ะ
เฮ้ย อืม อืม เฮ้ย
นั่งครับนั่งครับ
ดูน้ำเขาสิ
อยากลงกะละมังด้วยเนาะ
ดูน้ำเขา
เออ
น้ำเขาน่ะใสสะอาดตัวเองมาอะไรเอาอะไรมา
กินด้วยได้ไหม ขอกินด้วยได้ไหมอ่ะ
นู่น ห้าแบงค์
เอาแบ่งมีแบ่งกันด้วยมีแบ่งกันด้วย
เออพอ
ขอกินอีก เออเอา
ไปอาบน้ำโอ้
ไอ้
เฮ้ย
อะลงแล้วอะลงแล้วขาลงแล้วไอ้
ดูน้ำว้าขาอะไรว้า
อ่ะค่อยๆลงค่อยๆลง
สกปรกแท้ เกาะฮะเกาะฮาวายมันเป็นอย่างนี้แล้วทุกคน มันเป็นสึนามิมัน โอ้ย เอา มันไม่ใช่เกาะฮาวายแล้วมันเกาะแกะ นั่นตกตก โอ้
น้ำอีหยังนี่
โห เอ็งก็ไป เล่นของเอ็งไป มาเล่นอะไรกับนี้ของเขา มันก็เปื้อนเขาหมดไป
เอาก็ ทางหนูเนาะ ทางหนูได้นี่ไหม
หมดบรรยากาศเลยพี่น้องเบิ้ง เกาะห้าไหว้คอย
อ้าว
อืมคุกน้ำคุกน้ำคุกที่โคตรอีกเออ
เออถึกใจงามตาคัก
ขาบ่ล่างหน้าบ่ล่างมาลงยังเขาอีกเออ วนอีหลีวะ
กินแซ่บอยู่ผู้เดียวเนาะงามตาว่า ขอกินน้ำเน
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
โอ้ถู
โอ้ สัตว์ประหลาดบุกเกาะฮาวายครับทุกคน โอ้ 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 สัตว์ประหลาดบุกเกาะฮาวายแล้วโอ้ โอ้
โอ้ เอ้ยเอ้ย
โอ้ ช่วย
เออ
ทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ย เอ้ย
โอ้ โอ้
เออตีน้ำอีก เออระวังตีหัวพ่อนะ <laughs> ระวังตีหัวพ่อเด้อ เออ
โอ้
เออ
โอ้
เออ
โอ้
เออ พ่อออกหนูจะลง
อย่างวะ
หนูจะลงหนูจะลง
โอ้
พ่อออกได้แล้วหนูจะลงน่ะ
อย่างวะ
เกะกะพ่อเนาะงามตาเนาะ เกะกะพ่อจังเลย
อย่างวะ
อยากลงทั้งตัวไง โอ้ดูไม่วาดเนี่ย อยากลงทั้งตัวนะคะ
โอ้
เออ ตีน้ำเนาะ
เอาสารเกาะฮาวายข่อยโอ้
<laughs>
โอ้ย ตอนนี้ สัตว์ประหลาดก็ มาแย่ง พืชไร่ของเราแล้วนะครับ เป็น เอ่อ ไร่ที่ เรา เพาะพันธุ์แล้วก็ ส่งตรงไปที่เอ่อ สหรัฐอเมริกานะครับเป็น ผลไม้ตามฤดูกาลครับ เป็นผลไม้ที่เกิดตามฤดูกาล มันเรียก แถวบ้านผมเขาเรียกว่า โอ้ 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 โอ้
อืมถูกใจละเลย น้ำตาบอกเหม็นปากอะพ่อ เออ
อ่า ตอนนี้เรากำลังเลี้ยงลูกสัตว์ประหลาดนะทุกคน เราจะป้อนไปทางปากของเขา
สวัสดีค่ะ
ทุกคน
เอ้าแตงโมลอยน้ำ
ทุกคน
เออ
นี่โอ้ต้องลงมาเซลตัวหรอ
อยากลงเนาะ รอตั้งนานแล้วเนี่ยพ่อไม่ยอมลุกอ่ะ ลงมาสามขาแล้วอ้าวอึ๊บ เออขาที่สี่ลงแล้ว
ขาที่สี่
ว้าย
อุ้ยเต็มถังเลยอ่ะ ถังเลยอ่ะ
เต็มถังเลย เอาเป้ เอาถูถู เออเอาถู เออนั่นน่ะนั่นน่ะ อีหลามวนโกมูเลย งามตาสนุกกว่าเพื่อนเลย โอ้โหโอ้โห เต็มถังเลย
โอ้น้ำหาย
เอ้ ย คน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 
เฮ้ยคนคน
เออ
โอ้ โอ้ ทับขาคอย ทับขาคอย
อ่ะ เอาก็อยากไม่ออกเนาะ
ทับขาคอยโอ้ย โอ้ โอ้ ต้องเอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ เฮ้ย โอ้ โอ้
ดูดูดูพี่งามดูพี่งาม อ่ะเอาพี่งามอุ้ยพี่งามส่งเสียงร้องแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยพ่อจมน้ำช่วยด้วยพ่อจมน้ำโอ้
โอ้ โอ้
ย
ทับคอยทับคอย โอ้ ทับคน
พ่อไม่ออก
โอ้ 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 โอ้ย ยังไวสิวะ
มีมีการแอบในถังด้วย
โอ้ มาได้เลยสิ
ตัวอะไรอ่ะอยู่ในถังอ่ะเออ เออ เปียกพี่เป้เลย หุยเป้ดูแม่เขาสตาร์ทเครื่องแม่จะมาช่วยแล้วงามตา เออแม่มาช่วยแล้วเด้อ
โอ้
อุ้ยอุ้ยดู
โอ้ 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 โอ้
อ่ะ
โอ้
เอ้ยดูดูดูไม่วาดไม่วาดลูกลูกฉันเป็นอะไรลูกฉันเป็นอะไร เอ้ยลูกฉันเป็นอะไร โอ้ยดูแม่วาดดิสตาร์ทเครื่องใหญ่เลยลูกฉันเป็นอะไร ฉันจะไปช่วยลูกฉันแล้วเตรียมระวัง เออขุดดินแล้วเตรียมระวังแล้ว เอ้ย โอ้โหสตาร์ทเครื่องแล้วอย่าวาดเครื่องยังไม่ติดสักที เอ้ยเอ้ย เอ้ยเครื่องไม่ติดสักที เครื่องไม่ติดสักทีเอ้ยเอ้ย หุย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 ดูเอาพี่งามก็พอพี่งามเอา จะมาช่วยน้องเอา เอาตกลงใครใครใครโดนแกล้ง งามตาหรือพ่อโดนแกล้งเนี่ย เฮ้ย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 
ว้า
อย่าคน
โอ้แตงโมข่อยแตงโมข่อย ทุกคน เราไป เราไปเอาไข่ ของ เขามาเนี่ย เขาคือเขากำลังจะฟักไข่ครับ มันเป็นไข่ของเขาเนี่ยเรากำลัง ไปเอาไข่ของเขาครับ ไปไปที่บ้านครับไปที่ศูนย์วิจัย
เอ้ย
เขาคงจะห่วงไข่ของเขามากเลยนะทุกคนนี่ มันเป็นไข่ของ ไดโนเสาร์
เอออะไรรู้ตัวละ
โอ้โหน้ำกระเด็นเลยอะ
เฮ้ย เต็มหน้าหนูเลย
เออเออ เออ ทับเต็มเต็ม <laughs> ดูกระทำหน้าก็ด้วยได ดูกระทำหน้าก็น่ะ หน้าอย่างฟินเนาะ พอแย่งบ่อหนูเด น้องงามตา ไดโนเสาร์ห่วงไข่บ่
เขาจะเอาไข่เขา เขาจะมาแย่งเอาไข่ของเขาไปคืนครับ เขาเขาออกลูกทางไข่ เฮ้ยมันออกลูกทางไหนเนี่ยไข่มาโอ้ยออกลูกแล้ว เฮ้ยกกไข่แล้วทุกคนเขากกไข่แล้วเขากกไข่เขาแล้ว โอ้ยนับกันโอ้โห สระน้ำนี้มันโคตรกว้างเลยนะทุกคน สระน้ำมันโคตรกว้างเลยนะทำไมเขาถึง
เปตี
ขยับมาหาเราได้เนี่ยโอ้ยเดินเดินนับนับ โอ้ โอ้ยแล้ว โอ้ย
เออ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 
โอ้ ไปเถอะเจ้ากลับประเทศเจ้าไป
โอ้ยดูยายบาด
ไล่ให้กลับประเทศก็ไม่กลับ บอกว่าพาสปอร์ตขาดวีซ่าขาด
เอ้ย
เออ ยังวะ กลับประเทศเอา ดูที่เนี่ยถังงอมาแล้วเนี่ย เกาะฮาวาย อ้าวยาบาดกิน กินไข่เจ้า
ฮาวายฮาวายมันต้องสีน้ำเงินน้ำเงินหรือเปล่า
เออฮาวายต้องสีน้ำเงิน ดูพี่งาม พี่งามก็กกคุยอยู่นู่น โอ้กองดากอยู่นู่น โอ้ยแต่ละคนเนาะ ขาติดอยู่ข้างนึง เอาขาอีกข้างลงไม่ได้ลูกเออเนี่ยน้ำกระจายเลย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
ถูกใจพี่เป้อะ
ผมผมไม่ได้มาพักผ่อนหรอกครับทุกคนเอ้ย เออ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ทับทับคนเหรอ
ดูหน้าสิดูหน้าสิฟินไหม ไอ้เหี้ยอย่างฟินอะอย่างฟิน
โอ้ โอ้ โอ้ยช่างไป
ลุกไม่ได้อ่ะลุกขึ้น
อ่า
โอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้วไปแล้ว
เออ
เฮ้ยกลับประเทศคอยแล้ว
ดู
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจจะนะ โอ้
ไม่ให้กลับ
เออ น้ำตาบอกพ่อไม่ต้องไปหรอกอยู่กับหนูนี่แหละ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้แล้วกลับแล้วทุกคน
หนูไม่มีเพื่อนเล่น
ขาเจ็บขาเจ็บขา โอ้ โอ้เจ็บขาเจ็บขาทุกคนเจ็บขาเจ็บขา โอ้เจ็บขามันทับขาคอยเออ โอ้ยขาเบี่ยงเลยโอ้ยมา
<laughs> หมาก็เลีย
เอามาให้กำลังใจยังคอยยื
หมามาให้กำลังใจไง
โอ้ยหน่อยเอ้ย โอ้ คุณหมอมารักษาเถอะ
เออ
เอา พวกงามตาเล่นๆกันครับทุกคน
เอามาหันมาแล้วเด้อหันมาแล้วเด้อ
เฮ้ยพอแล้ว เจ็บขาเลยนี่คิวเลยวัวเขานี่ขึ้นคิวเลย เนี่ย นี่คิวเลยเนี่ย
เขียวยันขนอ่ะ
เขียงขนอ่ะเนี่ย เฮ้ยเนี่ยคิวเลย
เป้บอกว่าเขียวยันขน เออเออระวังเด้อระวังเด้อ
นี่ด่วน
เอ้ยเฮ้ยดูแม่วาดไม่ยอมแล้วอ่ะ แม่วาดบอกพอแล้วลูกพอแล้วอุ้ยมีการแอบตาเอพ่อด้วย หมาก็เลียคนเอา ให้กำลังใจ
กินน้ำ
เออ อะไรเนี่ย
หมาเขาเป็นห่วงผมครับ
<laughs> โอ้โห สุดจัดอะ
อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยครับกดไลค์กดแชร์ไปครับผมเกาะฮาวายวันนี้ ไดโนเสาร์หวงไข่เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถึงกับเดินเป๋ออกไปเลยนะ
ไดโนเสาร์ ไอ
นั่นค่ะพ่อเล่ ตอนนี้ลูกเรียกแล้วคุณพ่อมาเล่นด้วยกันเร็ว อยู่โปรแล้วนะคะตอนนี้ เออดูไม่ว่า
แม่มันหายแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่
เฮ้ยระวังพี่เป้พี่เป้อะ
ได้ไข่มาแล้ว ให้เจ๊ว่า
ให้เจ๊วาด มีการเก็บไข่ตัวเองกินอีก
เอ้ยได้ตับเลย แม่หนูจะไปเข้าค่ายอีกเดินทางไกลของวันไหน
วันไหนลูก
วัน
เอาไปให้แม่ป่ะ โอ้หลังจากที่เล่นเหนื่อยก็กินต่อ
ขโมยไข่เงินปาก
ตะโก้เยอะ
เฮ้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 อ่ะถอยเลยถอยเลยหนูนี่พี่เป้หลบนะลูกไปแล้วไปแล้ว พี่เป้ขโมยไข่งามตาไปให้แม่แล้ว เอาวิ่งนะวิ่งไปแล้วนะ
ไข่งามตา
<laughs>
เออ พูดได้ดีว่ะ
อ่าสตาร์ทเครื่องแล้ว เฮ้ยเป้เป้แนมแล้วหาเรื่องแล้วเออเออ จะทะเลาะกับพี่เป้ต่อนะคะตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งติดตามเนาะในช่องงามโชค Family กันด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้น้องงามตาและครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเขาเอามือ เฮ้ย เฮ้ยเข้ามาแล้วอ่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
ตัวติด